ครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในชุมชนนะครับ วันนี้วันทำบุญใส่ 40 ของญาตินะครับ เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับพอดีก็เสียชีวิตมาครบ 40 วันนะครับตกฮารอนะครับฮารอแล้วก็วันนี้เข้าครบ 40 วันพอดีนะครับ ก็มาทำบุญเชือดวัวและก็ทำขนมเปียกเคาะนะครับ ขนมเปียกเคาะในชุมชนที่อื่นไม่มีนะครับ มีที่บ้านดุหุ่นแห่งเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมคอยติดตามกันนะครับ วิถีชีวิตชุมชนบ้านดุหุ่นอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมพร้อมๆกันเลยนะครับไป
นี่ที่ต้องไปต้องทำอย่างแล้ว
ครับตอนนี้ก็หัวเผาเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาทำมาผ่าเนื้อผ่าหนังมันออกแล้วก็เดี๋ยวจะออกเป็นชิ้นๆครับ กินได้หมดเลยนะครับ ทั้งหัวทั้งไส้ แล้วก็ช่อมาลีครับช่อมาลีก็จะทำไว้กินตอนเย็นๆตอนค่ำๆนะครับ หัวนี่ก็เอาไปแกงสมรมนะครับท่านผู้ชมอร่อยมากๆครับท่านผู้ชมแกงสมรมแต่เนื้อตัวนี้เนื้อตัวเมียครับ เนื้อจะเหนียวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหัวจะแก่ครับ แต่ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม 6,000 เองครับ ตัวใหญ่โตเลยนะครับ ตัวเมียแต่ตัวผู้ก็ซื้อไม่ได้นะครับ ราคานี้ รวบรวมแล้วก็เชือดกันได้ประมาณสัก2กระทะเลยนะครับ เกือบ50-60 กิโลเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่โตมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เอาเนื้อไปแกงครับเอาไปแกงแล้วก็ชุมโพเดิมคนเก่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ชุมโพอันดับหนึ่งของชุมชนเลยนะครับ เดี๋ยวท่านพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศผู้หญิงครับก็จะทำขนมเปียกเคาะนะครับท่านผู้ชม ขนมเปียกเคาะมาคอยชมดูนะครับว่าเขาจะทำกันยังไง น้ำเตะเคี่ยวลงมาใน ตา เคี่ยวในตาตรงนู้นก็ปันเตะก็เยอะนะครับ ปันเตะรังหมดแดงกันล้นเท่เลยก็เดี๋ยวรังหมดแดงหมดแดงเดี๋ยวได้ต้มเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเลยทีนี้ นี่ครับนี่ก็ปันเตะตำนุ่มเปียกเกาะนี่ตอนนี้ก็ใช้น้ำตาลใช้น้ำตาลกี่ตุ้งแก น้ำตาลกี่ตุ้ง
จากนี้กี่ต้นจะหลาเล่นมาเลย
ล้นมาล้นเลยมัน หมดแดงล้นมากทีนี้
ให้พื้นแต่เดี๋ยวไปไม่แต่เดี๋ยว
อ๋อ
นั่นอย่างหลังเลย
นั่นนู่น ปันเตะ
ปันเตะ
ปันเตะ ปันเตะเนาะ
ไม่ ซึ่งอันนี้ก็ ยำ
โอ้นี่อะไรนี่แป้ง
แป้ง
แป้งเดี๋ยวว่าลายแป้ง
อันนี้ลายแป้ง
ลาย
นั่นเป็ดเลย
แป้งนี่ครับ
8 9 10 11 โลลงลา11 โล 11 โล
มันหมดก้อนเลยนี่ ไปยกข้างเดียว9 กิโลต่อแป้งกิโล
เอาโล ใส่น้ำเอ็นมันที่นี่ใส่น้ำผึ้งแดง อ๋อใส่น้ำผึ้งแดงครับ
เราไล่แล้วล่ะ
ใส่น้ำผึ้งแดงนี่ใส่น้ำผึ้งโอ้ดู
ไม่ไปไล่แล้ว
เอาไว้
บอกมั่งเลยแม่ บอกมั่งแต่บอกมั่งแต่พี่น้องพี่น้องลืมก็พี่น้อง
มาฝากมาจ้ะ มาลุยเลย
ความตายคุยตายมั่งแต่สักคนจ้ะ
มีคนแช่ใส่เลย
คุยตายมันคุยตายมัน
คุยตายคือ
ได้เลยเอาวักนะมาคุยตาย
จิ้มเล่บังจิ้มเล่ บังจิ้มเล่ทำอะไรมาทำไมเอ้ยว่าอะไรไหม ที่แดงอีแดง ส้มมาเปรี้ยว ไปไปมั่ง ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวนะไม่ อันนี้ใส่น้ำตาลเลยครับใส่น้ำตาลเดี๋ยวเรามากิน กันเลยนะครับว่าร่อยไม่ร่อยร่อยอยู่เลย นมเปียกกอดุนนี่ครับตุลาจัดเองเลยวันนี้ ตุลาทำเองเลยวันนี้โอ้โหนู่นที่มันช่วยกันอยู่นู่นครับเด็กเอนี่นมเปียกเกาะ ได้แรงนะครับนมเปียกเกาะดุนนะครับใครมาได้มาดุนต้องได้กินนมเปียกเกาะนะครับ เวลานูรี่ครับโอ้ย เอาเลยล่ะนี่น้ำตาลแดงนะครับน้ำตาลแดง ใช้น้ำตาลแดงมันจะเป็นที่นี่นะครับ เป็นที่นี่ก็ไอซี่เหรอ นู่นก็ตัวนู่นกับแป้ง
น้ำ
ลงทุนไปมากนี่นอนนุ่มเปียกก่อน กับตรงนู้นแกงัวครับนู่นนู่นนู่นแกงัวอยู่งัวอยู่นู่น งัวอยู่ตรงนู้นนู่นกับกำลังแกงัวอยู่ไอ้นี่ตรงนี้ทำ หลดจองเอ้ยไม่ใช่หลดจอง นุ่มดูหุ่นเนี่ยก็ นุ่มเปียกเกาะนุ่มเปียกเกาะ กับใส่ใบเตยหอมไม่หอมหอม ครับ ตอนนี้น้ำกะทิก็ทุกแล้วนะครับทุกแล้วก็เรามาตัก
หน้าปลอกเราก็ไม่มีอะไรกินนะ ได้จากเดียว มาเลยมาจากพ่อมากินมามา
แหละเดี๋ยวมาแหละมาแหละมาแหละแกงอีหลัง แหละแกงเราโอ้โหนู่นแกงแกงแกงอยู่นู่น นุ่มเปียกเกาะไม่ได้ตี พี่โอ้แต่เดี๋ยวนี้มานี่มาแต่แกงเหลากันเดี๋ยวอยู่นุ่มเก็บนุ่มเปียกเกาะนู่นโอ้นู่นนี่นี่โอ้ยจุ่มโปจุ่มโปมือนึ่งเหลาอะไรเหลาวันนี้ไอ้ตุ้ย เด็ดเลยเด็ดเลยโอ้น้ำแดงแดงก้นๆเลยครับพี่นี่นะครับ นี่โอ้โหนี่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  มาเลยครับพี่น้องมาเลยมาเลยนี่ครับจ้องตานะวันนี้นะจ้องตาโอ้ยนี่แหละแหละตานี้อะไรเหลาลูกตานี้ร่มๆเออ โอ้ตานี้ร่มๆโดกพุ่งใจอยู่นี่มัด โอ้โหจัดคนเดียวจ้องตาเลยลูกยัดร้อยจริง จัดเลยเดี๋ยวนุ่มเปียกก็กำลังแก่ทุกอยู่
ไล่กันแล้ว
โอ้ยจัดจริงนะลูกยัดเนาะ โอ้ป้าเลยนู่นตัวยี่โอ้ กาดบังปาดอยู่คนนึง ตัวยี่ กาดบังปาดอยู่คนนึง บังปาดมาบังปาดมาเดี๋ยวบังปาดมา แกงแก่ทุกเลยครับแกงแก่ทุกเลย แดงแป้งเลยโอ้โหนี่ แต่ที่ลูกยัดนี่ที่แดงลูกยัด
ที่แดงตัวเดียว
อ๋อนี่ทุกแล้วโอ้นี่ทุกแล้วเรา
ก็ยกเลยที่
นี่ครับนุ่นแกงจืดแกงจืด นุ่นแกงจืดกำลังตักแล้วโอ้นี่มา ต้องสูตรจะมุนเลยเนี่ยก็บอกเลยกันเตแกงต้มนั้นต้องสูตรจะมุน ตัวเด็ดนี่โอ้ นี่เมียลูกเอียดนี่เมียลูกเอียดจัดเมียมือนึ่งจัดอยู่เลยโอ้นู่นพี่น้องอยู่กันเต็มเตนู่นควันปักควันไรกันอยู่เต็มเตเลยครับมานี่นะครับนุรีเต10เหล่านุรีเต10นะครับ เอาที่นู่นจ้ะหัวเทียมเจียว อ๋อเลยมันน่ากินเนาะโอ้เจมุนดอกเจมุน เจ้ากล้องกามกดุนนะครับนี่ เดี๋ยวไปเลยนู่นก่อน ไปเลยนุ่มเปียกเกาะแล้ว เดี๋ยวไปทำนุ่มเปียกเกาะก่อน
จิ้มจิ้ม จิ้มเลย บ้านใคร
ตอนนี้ผมมาอยู่เตแกงครับเตแกงก็กำลังจ้องถานะครับเดี๋ยวเดินไปเตนู่นแล้ว เดี๋ยวเดินไปเตทำนุ่มเปียกเกาะก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็กำลังทำนุ่มเปียกเกาะมาแล้วนะครับว่าก็ต้องกันปือไป ถึงเตนุ่มเปียกเกาะเลยครับนะครับก็กำลังย่ำอยู่นะครับเต นี่ตัวเดียวก็จะ ปั่น ตีลงในนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมเลยนะครับว่าก็ทำมันปือมา รอเขา มาจากนู้นเลยนะครับนุ่มนี่นุ่มดูหุ่นเลยครับนุ่มบันป้อมเลยนะครับสิ นะครับตอนนู้นก็ปั่นอยู่นะครับก็ปั่นอยู่ นะครับกำลังปั่นอยู่ ตอนเดียวตอนนี้ก็ขอแป้งหน่อยนี้เลยครับลงมาแล้ว นี่ครับมันออกเดี๋ยวมันออกเป็นรองมานี่นะครับนี่มาแล้วนะครับวิธีชุมชน วิธีชุมชนบ้านดูนเรานะครับนี่ก็มาทำนุ่นเปียกขอ นี่นะครับนี่ก็เรียกนุ่มเปียกขอนี่แหละครับ FC นี่ครับเรียกนุ่มเปียกขอ นี่ครับท่านผู้ชม ช่วยกันขอเลยครับช่วยกันขอเลยครับช่วยกันขอเลย นี่ครับเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวก็ใช้น้ำเตะจุดนี้นะครับ FC
มานี่อันเดียว
นี่ครับทำกันแล้วเริ่มกันแล้วนะครับเริ่มกันแล้ว นั่นมันเตะเตะด้วย
มึงอยากได้สิโร่โร่เลย ตั้งมาเอานั่นเลยนี่แต่ว่าคุณลืมมา
หมดแดงต่างเพศนะ ตาย มันตายแล้ว
ตายแล้วไม่เปลืออยู่ในนั้นมันแดง
นี่รักใครนี่เตะมันนั่นมา
เอาเลยหมด
มึง
เออ
9 200แล้วเนาะ
นั่นนะครับตอนนี้ก็ตักแล้วครับ พอแป้งชุกเลยก็ตักไปใส่ในกระเทะ ไปใส่ในน้ำเทนะครับนี่ครับวิธีชุมชนบ้านดุนเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีชุมชนเลยนะครับวิธีวันนี้ตำนุรี เซซิบนุรีเซซิบ คงยังรอวันนี้นะครับกรอบรอบพอดียังรอเที่ยชีวิตนะครับก็วันนี้เททิพย์ก็มาช่วยนะครับตอนนู้นตรงนู้นก็ ทำมั่วก็โยกแกงัว นะครับแกงัวอยู่ที่มัสยิด จุดนี้ก็ทำนุ่ม
ไอ้ดีมันนั่นพอลงไปตึงนวลปรุง
นะครับนุ่มเปียกขอ นะครับ
น้ำปรุงน้ำเลยปรุง
กินร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมชิมเลยกินร้อย น้ำเตะใส่น้ำตาลแดงกับ FC น้ำตาลแดงนะครับ ที่ชีวิตบานๆเลย
มานี่มีน้ำแข็งเลยไล่ไม่เลยเอาเรื่องมาจากน้ำ
เอา ตักได้นี่
วักปักแกง
นี่ ชิมเลยชิมเลยระวังร้อนนั่น อีกเดียวพออีกเดียวพอได้เอา ได้โอเคนะครับเดี๋ยวมาชิมเลยว่าร้อยไม่ร้อยนะครับท่านผู้ชมแต่ร้อยนะครับแต่ร้อยนั่นตัวร้อยนะครับ
ไปได้หนูอ่ะเก่งมากน้องล่ะ
อะไร
ร้อยครับ
ปั่นเลยปั่นเลยเอา
ร้อยครับท่านผู้ชม
หัวเก่ง
ร้อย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 
แต่เดี๋ยวมันจะ
ใส่เลยมา ใส่เลยมาน้ำ มาเลย
ชิมเลยร้อยนะครับร้อยร้อยอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชม ร้อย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 เนี่ยครับนุ่มดุนเลย จุดยอดกับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปเลยนุ่งตัวนี้กำลังทำกันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวขอนะครับก็ขอ หมอใหญ่หมอยังตายักเลยนะครับท่านผู้ชมกระตายักเลยนะครับวันนี้มา
เอาดูแลมาเกาะตีใกล้เกาะวางมาเกาะไอ้ตี
ขอเลยครับมันเส้นลงตามรูเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เส้นลงตามรูนี่เลยนะครับนี่
แต่ว่ากดเติมนะดูละ
นี่ครับเราก็ขอนะครับเนี่ย เส้นมันลงแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้น้ำร้อนนะครับจุดนี้น้ำร้อน นะครับท่านผู้ชม
เอาเติมเติมเติมใจยักเติม
อันนี้ก็เติมแป้งเหลือนะครับเอาระวังเสื้อ
คุณจะนี่มั้ง
ครับใส่แป้งเข้าไปนะครับแล้วก็ขอให้มันลงตามรูช่องของมันนะครับ FC นี่ครับนุ่มเปียกขอนะครับนี่เรียกนุ่มเปียกขอ นุ่มไม่ใหญ่นุ่มหลอดจองนะครับ
ไม่กดนุ่มๆเลยเนาะ
เปียกขอ
เนี่ย
ให้มันวนต่างด้านสักด้านนึงให้มันวนสักด้านสักด้านนึง
จะยัง
อย่างนั้นนักแรก ตอนนี้ทีนี้พอก่อน เส้นตั้งห้ามเลย
คนที่ให้คนหนึ่งห้าคนนี่ถ้ามีร่องคนต่างเพศต่างเพศมันจิพ่อกันเนอะบุคคลไปลงก็ไปคนไปได้มั้ย คนไม่ใจร้อนสักคนตรงนี้ได้ร้อนถือละข้อ คนหนึ่งข้างโง่คนหนึ่งข้าเปรี้ย คนหนึ่งหายใจไม่ออก คนหนึ่งหายใจไม่ออกคนหนึ่งข้าบอ
คนกระตาตายอยู่สิ่งเดียว
ใต้ปลัง
พอได้พอได้
ใต้ปลังแต่ว่าเดินอ่านเดินมันไม่เดิน นี่กับตักเลยครับ FC ตักแล้วนี่มาเตะเป๊ะมาเตะหัวแล้วผมก็เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นนุ่มเปียกเกาะนี่มาเตะแกงัวแล้วนี่กำลัง เสร็จแล้วครับ FC เสร็จแล้ว
มีไหม กูนี่ กูนี่ก็เอาไว้ก็ได้
เฮ้ยโอ้หล่อเลยเหลานี่ลงมานี่
โดกโดกแข็งโดกตีนโดกก้าพี่น้อง ยบยบลาวมานี่ ยบยบลาว
เรามาตำนุ่มกันแล้วมาตำนุ่มกันแล้วนู่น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 เอากันเลยนี่ก็เราตำนุ่มกันแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่จะตีครับตีไม่จะตีนี่มากัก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 เรากักกักเรามา ก็ได้กินข้าวก็ได้เลย เอามา ระวังงานระวังลมมันได้น้ำมั้งแหละ ระวังลม มาแต่เดี๋ยวกัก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  อย่าแก็บอย่าแก็บอย่าแก็บใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ
ใจเย็น
กวนละกวนละกวน
กวนกวน เจนถ้วยเดินเยอะ มา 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 มามามาเจนถ้วย
เอามาแล่มาแล่
มาเลยมาเลยเป็นน้องเออ
ไม่เอาก้องกับปากดิน
ถ้วยนะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
มาได้เลยมาได้เลย ใส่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 
อย่างไรก็มาเตะกัน
ใส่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 
ร้อนร้อน
เตะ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 
ร้อนร้อนเลย
เตะตุลาเตะเตะเตะ
เอาแล้ว 20 โลแล้ว
กวนกวนกวน
เอา
กวนกวนกวน
กวนเอาตุลาเอากวน
ใส่เลยเอามาเลย
อย่าให้มันไม่ได้นะมันคิดเยอะ
น้ำพริกน้ำพริก
อันนี้ได้
น้ำไม่ได้ใส่ประเดี๋ยวไม่หมด
นุกพี่น้อง
นุ่มนิ่งร้อยพี่น้อง
เออ เยี่ยมเลยเลย ได้เลย ก็มาใส่ในน้ำเตะครับ FC มาใส่น้ำเตะแล้วก็กินได้เลยนะครับ กินได้เลยนะครับท่านกินได้เลยโอ้โหเนื้อ นี่ครับนี่
ยอมเลยลงจงเด้อมาแล้วแล้วนุก
เนี่ยนุ่มเปียกคอนะครับนุ่มเปียกคอครับท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็พี่น้องก็ได้กินข้าวกัน กินข้าวกันครับนี่เสร็จแล้วได้กินข้าว เดี๋ยวได้กินข้าวนี่แกงงัวก็เสร็จแล้วต้มก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็ได้กินข้าวกันครับ
เต้เต้ไม่จำมึงว่าไก่ว่ากะเต้นะ
เตะ
ก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็พี่น้องก็มากินกันนะครับนะครับตำนุรีแล้วนะครับ เนี่ยครับก็มากินครับนะครับ
แล้วก็ตั้มลง